เชียงใหม่ เมืองสำคัญของการท่องเที่ยวไทย กลับมาคึกคักคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติอีกครั้ง หลังจากเงียบเหงาเพราะพิษโควิด ที่ถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดวาอารามหลายแห่งจำนวนมากของเชียงใหม่ และมีถนนคนเดินท่าแพที่จัดทุกวันอาทิตย์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ
ถนนราชดำเนินถือว่าเป็น ถนนสายท่องเที่ยว แต่พอโควิดเข้ามา หายหมดการท่องเที่ยว ซบเซาร้านรวงทั้งหลายแหละปิดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพุทธก็เข้ามาเสนอโครงการทำไฟส่องสว่างภายในวัดให้วัดมีความสว่างไสวสวยงามมันจะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเห็นศิลปะของไทยช่อฟ้าบรรยากาโบสถ์วิหาร หรือมาดูความสวยงามของพระเจดีย์ ในประเทศไทยเรา เรามีวัดมีศิลปะวัตถุมีโบราณวัตถุมากมายก่ายกองถ้าเราไปส่งเสริม ไฟส่องสว่างให้สวยงามทั่วทุกจุดทั่วทุกจังหวัด มันจะทำให้การท่องเที่ยวของเรา คึกคัก
เมื่อความสว่างไสวจากไฟฟ้าคือสิ่งสำคัญสำหรับการท่องเที่ยว เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ กฟผ.จึงได้ผุดไอเดีย เชียงใหม่ Light Up ติดตั้งไฟส่องสว่างประสิทธิภาพสูง ในบริเวณวัดจำนวน เจ็ด แห่ง ตามแนวถนนคนเดินท่าแพ ได้แก่วัดหมื่นล้าน วัดพันอ้น วัดสำเภา วัดพันเตา วัดชัยพระเกียรติ วัดทุงยู และวัดศรีเกิด โดยกฟผ.และหน่วยงานพันธมิตรได้ติดตั้งโคมไฟฟ้าส่องสว่างประสิทธิภาพสูงชนิด แอล อี ดี ที่ใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์และไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งสามารถใช้โมบายแอปพลิเคชันบริหารจัดการควบคุมการใช้งาน และตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมติดตามข้อมูลการใช้งานได้ ทั้งนี้เพื่อสร้างสีสันและความสวยงามยามค่ำคืน ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมศาสนสถาน รวมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในวัด เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวอีกด้วย
มาจากกรุงเทพค่ะ ก็สวยงามดีค่ะ มีไฟติดก็ดูเออน่าเดินดีค่ะ มีเห็นวัฒนธรรมของของวัดค่ะ สวยดีค่ะ ก็อยากให้มีทุกวัดนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีคนเดินเข้ามาค่ะ ถ้ามีมีไฟเขาก็จะกล้าเดินเข้ามา แต่ถ้าไม่มีไฟก็จะไม่กล้าเดินนะคะ
พอมันมีไฟเนาะมันก็ทำให้เราเหมือนเห็นความสวยงามของวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้นักท่องเที่ยวแบบชาวไทยชาวต่างชาติเนี้ยค่ะ มาเที่ยวเยอะขึ้นค่ะ ถ้ามันสว่างเนาะอย่างน้อยเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดเชียงใหม่ และสร้างความปลอดภัยยามค่ำคืนแล้ว โครงการนี้ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือเท่ากับการปลูกต้นไม้ สองร้อยห้าสิบสอง ต้นต่อปี และในการติดตั้งได้มีการออกแบบการส่องสว่าง และวัดค่าสเปกตรัม ทำให้เกิดมุมมองมิติใหม่ๆ ถ่ายภาพได้สวยงามถูกใจนักท่องเที่ยวยิ่งขึ้นอีกด้วย